อาโวคาโด ถึงแม้จะดูจากชื่อแล้วไม่ใช่ผลไม้เมืองไทย และอาจพบว่ามีราคาสูงกว่าผลไม้ไทยทั่วไปเล็กน้อย แต่หากดูที่สรรพคุณแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์จริงๆ อาโวคาโด มีลักษณะอย่างไร อาโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีผิวที่มีลักษณะขรุขระ เปลือกหนามีสีเขียวเข้มเมื่อสุกจัดจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือดำ เนื้ออาโวคาโดจะมีลักษณะเป็นครีม อ่อนนุ่มมีรสชาติคล้ายเนยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เช่นวิตามินอีบำรุงผิวพรรณลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความชราภาพลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งโพแทสเซียมลดความดันโลหิตโฟเลต ลดความดันโลหิตวิตามินเอบำรุงสายตาวิตามินบีแก้อาการเหน็บชาวิตามินซีป้องกันโรคหวัดบำรุงฟันกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันมะกอกช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจได้สารแคโรทีนอยด์ต่างๆถึง สิบเอ็ด ชนิดโดยจะพบมากบริเวณเนื้อที่เป็นสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือกเป็นต้นข้อควรระวังในการทานอาโวคาโดอย่าทานเกินวันละหนึ่งลูก เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง หลายคนเลือกทานอาโวคาโดในช่วงที่ต้องการควบคุมน้ำหนักจะลองทานดูบ้างก็ได้นะคะ แต่อย่าทานมากเกินไปเพราะนอกจากพลังงานสูงแล้วราคายังไม่เป็นมิตรมากเท่าไหร่นะ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ